อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่หาดทรายแก้วนะครับ พามาเดินเล่นครับ กับวันแรกของปี อ่าสวยมาก ทรายก็สวยครับ ทรายละเอียดนิดนึง ไม่เยอะ ทรายสวย แต่พื้นทรายนี้จะเป็นสีดำนะ น่าจะเกิด จากอะไรล่ะ ไม่ใช่น้ำมัน ไม่ใช่คราบน้ำมันแน่ๆ คลื่นแรงมาก แต่มีคนเล่นนะครับ คนเยอะมาก คนทางนู้นจะเยอะมาก ฝั่งนี้จะมีฝรั่งมาตั้งแคมป์ แล้วก็จะมีคนมาหาอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆมาหาหอยหรือเปล่าไม่รู้ มีฝรั่งมาตั้งแคมป์ตรงนี้กับรถจิ๊บสวยมาก ไปนั่งคุยด้วย เป็นออสเตรเลียสองคน ถ้าจะรวย <laughs> รวยกันแล้วแหละ ถ้านั่งรถจิ๊บมาเนี่ย มีเรือหางยาวมาด้วย พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับ ประมาณ สักชั่วโมงมั้งถึงจะตก มีเรือ มีเรือใบ มีเรือใบแล่นอยู่ด้วย ชอบมากเรือใบ ตอนแรกแล่นมาใกล้ๆนะครับ แล้วก็เก็บหินสีได้ด้วย นี่ ใสๆอ่ะ เห็นไหม เมดูก่อน คล้ายๆรูปหัวใจครับ ที่เป็นใสๆเนี่ย อ่ะหล่นไปแล้ว อันนึง อันนี้เป็นเปลือกหอย ไอ้ใสๆนี่ไม่ใช่แก้วนะครับ กระเทาะดูแล้วโอ้ย มาอีกแล้วน้ำทะเล ใสๆมันเป็นทราย ตอนแรกคิดว่าเป็นเพชร เห็นใสๆรวยแล้ว ไม่ใช่ พอออกมาเป็นทรายครับ ทรายละเอียด แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่มันใสดี แค่น่าจะเป็นหินสีหรือเปล่า สีดำๆนี่เป็นหินทรายธรรมดา อุ้ย มาทำไมแรงยังขึ้น รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นแอ่งกระทะครับ นี่ มองเห็นฮะ น้ำทะเลใสเลย แบบเมื่อกี้มาทีนึง ไปอยู่ใกล้ๆแล้วน้ำทะเลใส มองเห็นเป็นแอ่งไปเลย แต่เห็นนะ เห็นเด็กๆลงมาเล่นกันอยู่ ไม่ยักกระต่าย <laughs> เออเดี๋ยว มาร้านเพื่อนครับ เพื่อนเปิดร้านอยู่ที่นี่ ชื่อ กิฟเตี้ย กิฟเตี้ย เพื่อนน่ารักตั้งแต่สมัยเรียนเทคนิคแล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอกันมาเกือบสิบปี เพื่อนสาวน่ารักคนนี้ แอบชอบอยู่นิดนึง <laughs> เสียดายตอนนั้นไม่โสด แหมมีเรือหางยาวผ่านไปด้วย <laughs> ว่าถ้าเรื่องกิฟโสดนี่จีบไปแล้ว เสียดาย <laughs> สเปคด้วยนะ อ้วนๆเตี้ยๆหน่อยขาวหน่อยนึง ที่สำคัญฟัน ฟันต้องเหยิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกิฟขอนั่งขำอีกเดี๋ยว อ่าอุ้ยเอาหินมาโชว์ไหมเนี่ยเก็บความภาคภูมิใจครับ มาสามชั่วโมงได้หินสีสองสามเม็ด สวยครับหาดนี้สวยสงบดีเงียบ คนไม่เยอะแต่ดูเล่นน้ำแล้วอันตราย คลื่นพัดแรงมากเลยขาเปียกอีกแล้ว พัดอะไรนักหนาเนี่ย อุ้ยเจออะไรอะหินโอ้ไม่ใช่หิน ฟองน้ำ ร้านฟางแก้วครับร้านแรกร้านแรกถ้าจะออกจากภูเก็ตนะฮะก่อนถึงสารสิน กับข้าวหน้าตาดีครับอร่อยครับ <laughs> ต้องฟังเสียงคำว่าอร่อยด้วยนะ <laughs> รู้สึกว่ามีใครมาตั้งสนามฟุตบอลไว้วะเนี่ยฮะเป็นสองเสาสี่เสาอะ มีด้วยเหรอมีคนมาเตะด้วยเหรอเนี่ยดึกๆสงบดีครับสวย วันแรกของปีใหม่ครับผม ก็ ให้เรื่อง ขอให้มันมีอะไรอ่ะ จะอวยพร จะอวยพร ก็ขอให้มีความสุขครับโชคดีตลอดทั้งปี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังแล้วก็อยู่กับสิ่งที่รัก ให้นานๆทำให้ดีๆแล้วกัน ส่วนเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะกลับไปขายของแล้ว <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาขายของต่อครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพามาเที่ยวต่ออ่ะ หมดไปละ แบตหมดนะที่จริงที่จริงเอารถยนต์ชาร์จ บน บนเกาะนี้แล้วกันไม่มีไฟฟ้านะครับ ถ้าใครจะเอามาอย่าลืมพกเบ็ดส่วนตัวมาด้วยหรือหาที่ชาร์จอะไรที่ชาร์จได้แล้วกัน เพราะพอรถยนต์มาก็เลยสตาร์ทรถยนต์ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง ชาร์จแบต อ่าถึงได้เนี่ย ได้มานั่งอัพคลิปห้านาทีให้ดูกันเนี่ย แหมมีนกบินเต็มเลย นกนางแอ่น จับปิ้งซะแหละเนี่ยโอ้ คืนแรงมากขากางเกงก็เปียกแล้ว นี่ถ้าใส่กางเกงในมานี่ลงเล่นแล้วครับ บอกตรงเลย นี่ไม่ได้ใส่เนี่ยว่าจะถอดแล้วครับเกรงใจเจ้ากิฟมัน <laughs> ท้องฟ้าสวยครับสีชมพูเลย ยามเย็น แต่อิจฉาอิจฉาคนนั่งเรือใบอ่ะ ช้องเรือมาอยู่แล้วคืนยักษ์มา ทำไมเนี่ย ใครผิดหวังในปีเมื่อกี้นี่ปีนี้แล้วเนาะ ก็ขอให้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆด้วยแล้วกัน อ่าแค่นี้แหละครับพอละเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวไม่ได้อัปโหลด